สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ ในที่สุดลุงแมวก็เล่น Resident Evil 8 จบแล้วนะครับ ก็อยากจะมาคุยกันนะว่าความรู้สึกหลังเล่นจบเป็นยังไงบ้าง แน่นอนนะครับว่าการคุยนี้เป็นการสปอยนะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็วางแผนว่าจะเล่นแน่นอนในอนาคต หนีไปนะครับ หนีไป แต่ลุงแมวก็ได้ทำเนื้อหานะครับ เป็นรีวิวแบบไม่พูดถึงเนื้อเรื่องเลยนะ ไม่สปอยไว้แล้วนะครับ ถ้าอยากดูก็ไปดูตรงนั้นได้ ก็กดตรงลิงก์ข้างบนได้เลยครับผม โอเค จากนี้ไปจะเป็นการคุยแบบสปอยแล้วนะ มาเริ่มกันเลยครับ เกมเปิดนะครับด้วยการที่คริสมาถึงแล้วก็ยิงมีอานะครับภรรยาของเราตายแล้วก็ลักลูกของเราไป น้องโรสนะครับโรสแมรี่ซึ่งจริงๆแล้วเกมทั้งหมดที่เราเล่นเนี่ยมันก็คือการตามหาลูกสาว และหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเขาพาเราเข้าไปคล้ายๆกับย้อนกลับไปใน Resident Evil หลายๆภาค มีทั้งฉากคฤหาสน์ให้อารมณ์แบบภาคแรกเนอะแล้วก็มีฉากหมู่บ้านที่ให้อารมณ์แบบภาค 4 แล้วก็มีทั้งแวมไพร์นะแล้วก็มนุษย์หมาป่า ซึ่งถ้าใครเล่น Resident Evil มาตลอดนะครับ ก็คงจะพอรู้แหละว่าทั้งตัวแวมไพร์แล้วก็ตัวมนุษย์หมาป่าเนี่ยมันก็คงไม่ได้เป็นผีจริงๆอะนะ แต่มันก็คงต้องไปเกี่ยวข้องกับบริษัทร่มนะครับ Umbrella Corporation แล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยเราก็เดาเอานะ ตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นเลยว่าคงโดนอาวุธชีวภาพแหละ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คาดการไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าน่าจะเกิดขึ้นแล้วลุงแมวก็ไม่ติดนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องตรงนี้ แล้วก็ไอเดียประมาณนี้เนี่ยเขาเอามาใช้ตั้งแต่ภาคที่ 7 แล้วนะ ก็คือความเป็นสยองขวัญนะ ปนกับไอเดียเรื่องอาวุธชีวภาพ ลุงแมวก็โอเคมากๆนะครับ รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นน่าสนใจนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ จนไปถึงบ้านตุ๊กตาผีแอนนาเบลนะ ก็คิดว่ามันผีประมาณนึงเลยนะครับ แต่ก็โอเคยังรับได้นะ พอไหวยังได้ feeling ของความเป็นสยองขวัญอยู่ แต่โทนของเกมก็เปลี่ยนไปประมาณนึงเลยนะ จากตอนแรกที่มันค่อนข้างเป็นเอาตัวรอดแต่ว่าเน้นแอคชั่นใช่ไหมครับ พอมาเป็นตัวบ้านผีแอนนาเบลเนี่ย มันเกือบจะกลายเป็นเกมสยองขวัญ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ไม่ติดเลยนะ ชอบเลยเพลินทีเดียว แต่จุดที่ลุงแมวเริ่มรู้สึกว่าเกมมันค่อนข้างผ่อนแรงไปนะ ก็คือไฮเซนเบิร์ก ทั้งตัวโรงงานเองนะ แล้วก็ทั้งตัวจังหวะของเกมเนี่ยเปลี่ยนไปประมาณนึง ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะรู้สึกเหมือนลุงแมวหรือเปล่านะ แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนมันดึงเกมยืดๆอะครับ ทั้งตัว puzzle ต่างๆนะครับ ที่รู้สึกว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ไอตัวที่ต้องเอาแม่พิมพ์ไปหลอม มันทำให้อดคิดตะหงิดตะหงิดไม่ได้นะว่า คนเรามันจะมาสร้างปริศนาอะไรให้มันซับซ้อนอย่างนี้ไปทำไม แล้วมันก็ดูไม่ค่อยมีเหตุมีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคนะ เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆ puzzle ของ Resident Evil มันก็จะประมาณนี้นะ มันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรของมันหรอก แต่ผมรู้สึกว่าจังหวะการเล่นนะมันยาวไปหน่อยนะครับ เหมือนเขายืดอะกลัวแบบว่าคนจะว่าว่าเกมมันสั้นไปหรืออะไรแบบนี้ แล้วผมก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะกับความเป็น Transformer นะ ของตัวไฮเซนเบิร์กตอนท้าย จริงๆรีภาคนี้มีความหลากหลายที่น่าสนใจเลยนะครับเรามีทั้งแวมไพร์ใช่ไหมเรามีทั้งมนุษย์หมาป่านะแล้วก็ฉากสภาพแวดล้อมเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วย แล้วจริงๆเราก็ยังมีเหมืองใต้ดินนะครับของมนุษย์ปลานะแล้วก็มีโรงงานของไฮเซนเบิร์ก แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวโรงงานของไฮเซนเบิร์กเนี่ยมันค่อนข้างหลุดธีมไปหน่อย ก็สงสัยอยู่นะถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีไฮเซนเบิร์กเลยนะครับสมมติว่าเราตัดส่วนของไฮเซนเบิร์กทิ้งเนี่ยเกมเนี่ยมันจะมีเอกภาพนะครับธีมมันจะชัดกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าเรื่องของไฮเซนเบิร์กนะครับก็จะดูจิ๊บจ้อยไปเลยนะเมื่อเทียบกับเรื่องของคริส มันคือ Call of Duty หรือนี่มันคืออะไรกัน คือถ้าเอากันจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะครับในการที่คริสมาแบบ Call of Duty นะแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเกิดมันเป็นกลางเกมหรือต้นเกมอาจจะเลิกเล่นไปแล้วแต่ว่าพอเล่นมาใกล้จะจบแล้วนะก็รู้สึกว่าโอเคเล่นไปให้จบนะจะได้รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ ผมไม่ติดเรื่องการสลับตัวละครนะครับเพราะว่า Resident Evil เนี่ยเขาก็มีการสลับตัวละครสลับไปสลับมาหลายภาค แต่ที่ติดนะครับก็คือว่าเธอจะมาเป็น Call of Duty แบบนี้ไม่ได้ หรือว่าจริงๆอาจจะได้ก็ได้นะถ้าเกิดเขาหาวิธีทำให้มันเป็นเกมเดียวกันมากกว่านี้นะครับอันนี้เหมือนกับมันหลุดออกมาเลยอะ่ะ แล้วมันก็เลยทำให้บรรยากาศทั้งหมดนะครับที่เราเล่นมาเนี่ยมันสูญสลายหายสิ้น แล้วพอกลับไปที่ตัวพระเอกของเรานะครับอีธานอีกครั้งเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ค่อยต่อเนื่องอารมณ์เท่าไหร่แล้วแหละ เราไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะตัวละครเองอ่ะยังมีการพูดเซลๆอยู่นะว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักที อันนี้เป็นการประชดประชันชะตากรรมชีวิตตัวเองนะแล้วก็ประชดประชันชะตากรรมชีวิตคนเล่นเกมด้วย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ติดก็คือว่าทำไมคริสไม่บอกอีธานตั้งแต่ต้น ซึ่งอันนี้ตัวละครก็คุยกันเหมือนฮาๆเหมือนกันนะว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกถ้าบอกก็ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์นี้ทั้งหมดนะหรือว่าร่วมแรงร่วมใจเอา ระเบิดมานะครับเอาปืนกลมาตะลุยไป อาจจะไม่ต้องเกิดความสูญเสียระดับใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ พูดถึงเรื่องธีมนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเสียดายนิดหน่อยก็คือเรื่องความเป็นพ่อ คือหลังจากเล่นจนจบแล้วนะจนกระทั่งไปถึงตรงปลายเลยนะครับตอนจบที่โรสโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็มาเยี่ยมหลุมศพซึ่งผมชอบตรงนั้นนะฮะผมรู้สึกว่ามันเป็นฉากจบที่ดีเลย ก็ทำให้เข้าใจนะว่าอ๋อจริงๆแล้ว Resident Evil ภาค 8 ธีมอันนึงก็คือว่าอยากจะเน้นเรื่องความเสียสละของคุณพ่อ แต่ว่าด้วยความที่ทิศทางของเกมตั้งแต่ต้นเลยนะมันออกไปทางแอคชั่นเยอะนะครับแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงความยากลำบากก็มีนะแขนขาด ต่อได้เฉยอะไรเงี้ยนะนิ้วโดนกินไปแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากลำบากแบบเราอินไปด้วยเท่าไหร่มันเน้นแอคชั่นยิงกันเยอะ ก็เลยทำให้ความเป็นธีมของคุณพ่อผู้เสียสละตรงนี้มันหายไปประมาณนึงเลยนะซึ่งก็น่าเสียดาย ทำให้ผมนึกไปถึง 2 เกมนะครับ ก็คือ Evil Within นะ ซึ่งอันนั้นเล่นกับความเป็นแม่นะครับผม แล้วผมว่าธีมเนี่ยค่อนข้างชัดมาก กับอีกอันหนึ่งก็คือ Tomb Raider นะครับของ Crystal Dynamics ที่เป็น reboot ที่ตามน้องลาล่าครอฟวัยใสเลยนะ แล้วก็ต้องเผชิญชีวิตที่ยากลำบากเป็นครั้งแรก จำได้ว่าเล่นตอนนั้นน่ะเรารู้สึกไปกับเธอเลยนะ โอ้โห มันช่างเจ็บนะครับ เจ็บจริง เจ็บปวดเหลือเกิน มันยากเข็นในการที่จะผ่านไปได้ แต่ว่ากับรีภาคนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ รู้สึกแค่ว่าเขาก็ไปตามลูกอะแต่ว่าการไปตามลูกของเขามันเหมือนเป็นปริศนามากกว่า และยิ่งตอนไปเจอลูกถูกหั่นเป็นส่วนๆ แล้วก็ไปอยู่ในคล้ายๆเป็นหลอดทดลองใช่ไหม มันน่าจะดราม่าได้อะแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดราม่าอะไรมาก คือสำหรับผมเองนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าจริงๆ ถ้าเรามอง Resident Evil 8 เป็นหนังนะ มันสามารถเอามาเรียงตัดต่อใหม่นะทำให้ธีมมันชัดขึ้นนะครับ เอาไฮเซนเบิร์กออกไปหรือว่าลดเวลาของไฮเซนเบิร์กลงนิดนึงนะ แล้วก็เพิ่มธีมความเป็นคุณพ่อผู้เสียสละให้มันชัดๆ ความรักต่อลูกสาวอะไรแบบนี้ มันก็อาจจะกินใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนตัดช่วงของอีตาลุงคริสออกไปนะ ที่มันเป็น Call of Duty คืนนี้ถ้าพูดในฐานะที่ว่าเรามอง Resident Evil 8 เป็นหนังสยองขวัญดีๆ เรื่องนึงนะครับ ก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะปรับตรงนั้นตรงนี้นะ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าจริงๆ Resident Evil 8 เนี่ยเป็นเกม mainstream ด้วยนะครับ เกมกระแสหลักถูกสร้างมาเพื่อความบันเทิงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเกมกระแสหลักนะ เพราะฉะนั้นก็โอเคนะ ประมาณนี้ก็รับได้ ตัวเกมก็น่าติดตามทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ลุงแมวผู้ซึ่งเล่นเกมไม่ค่อยจบเนี่ย ก็เล่นจนจบได้ใน 3 วันนี้ก็ลุงแมวก็ถือว่าโอเคแล้วนะ คุ้มเงินที่จ่ายไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าไม่รู้ว่าท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ก็คือว่าพอเล่นจบแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าจบแล้วเหมือนดูหนังจบอะครับ ไม่อยากจะกลับไปเล่นอีกรอบนึง อาจจะเพราะว่าเราได้คำตอบไปหมดแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าในอีกแง่หนึ่งนะก็คือโลกที่เขาสร้างขึ้นน่ะมันก็อาจจะไม่ได้ดึงดูดเรามากเท่าไหร่นะที่อยากจะให้กลับไปจมดิ่งนะครับ หรือว่าไปเจออะไรเพิ่มเติม คือคุณค่าในเชิงการกลับไปเล่นซ้ำเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผมว่าเขาอาจจะรู้ประเด็นตรงนี้ประมาณนึงนะเขาก็เลยแถมไอ้เจ้าตัว Reverse มาให้ด้วย ซึ่งตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับเซิร์ฟยังไม่เปิดก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง มาที่เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือร้านขายของนะ คิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ผมคิดว่าการมีร้านขายของเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกแบบ Resident Evil มันหายไปเหมือนกันนะ คือเกมมันง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้การจัดการทรัพยากรต่างๆ ลดลงประมาณนึงเลยนะครับ คือเราไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องวางแผนมากนะ เน้นการ action มากกว่า รวมไปถึงจุด save นะครับที่จริงๆก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันสำคัญเท่าไหร่แล้วนะ ซึ่งอันนี้ลุงแมวก็ก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆลุงแมวไม่ใช่เป็นคนชอบเล่นเกมยากนะถ้ารู้สึกว่ามันยากเกินไปเนี่ยก็จะรู้สึกขัดใจนะรู้สึกอารมณ์เสียประมาณนึง คือเขาก็มีระบบต่างๆ มาที่ทำให้เราเล่นเกมได้ไหลลื่นได้ง่าย แต่ว่าในอีกความคิดหนึ่งก็รู้สึกว่า มันทำให้ความเป็น Resident Evil เนี่ยมันขาดเสน่ห์ไปเหมือนกันนะ ถ้าถามลุงแมวนะครับว่า Resident Evil 8 เป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดเทียบกับ Resident Evil ที่ผ่านมา ก็โอเคนะลุงแมวจัดให้อยู่ใน top 5 นะครับ ที่ลุงแมวชอบมาก ๆ เลยนะก็คือภาค 7 นะครับผมภาค 7 นี้อยู่ในใจสุด ๆ นะ แล้วก็แน่นอนภาค 1 แต่ภาค 1 เนี่ยก็อาจจะเพราะว่าเราเล่นตอนเป็นเด็กนะมันก็จะฝังใจกว่าปกตินะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือภาคที่เล่นบน 3DS นะครับ Revelation นะ อันนั้นชอบมากเลยนะ แล้วก็ตอนเล่นบน 3DS ก็รู้สึกว่าจอมันเล็กไปหน่อย อยากจะดูกราฟิกให้มันสะใจ แล้วก็คิดว่าก็น่าจะมาที่ภาค 8 นี่แหละ ก็น่าจะเป็นประมาณอันดับ 4 ของลุงแมวนะ แล้วอันดับ 5สำหรับลุงแมวเนี่ยก็น่าจะเป็น Resident ภาค 4 นะครับ ซึ่งลุงแมวเล่นไม่จบนะ แต่ว่ามันส่งผลต่อจิตใจลุงแมวมากๆจำได้ว่าเล่นไปแล้วแบบโอ้โหมันทนไม่ไหวอ่ะ มันรุนแรงมากเกินไปแบบว่าโดน เลื่อยตัดคอขาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปนอนฝันร้ายนี่จริงจังเลยนะ ก็รู้สึกว่าโอ้โหเกมมันโหดมาก แต่ว่าในอีกทางหนึ่งก็คือมัน ส่งผลต่อความรู้สึกเรา ซึ่งก็แตกต่างจากภาคนี้นะเขาก็สยองขวัญนะครับ แต่ก็ไม่ได้โหดแบบสุดขีดขนาดนั้น ซึ่งสำหรับลุงแมวรู้สึกว่ามันโอเคนะ มันดีนะ มันไม่ได้รุนแรงทำร้ายจิตใจมากเกินไปนะ แต่ก็อยากจะให้ธีมชัดกว่านี้นิดนึงนะ จะได้อินไปกับเกมมากกว่านี้นะครับ รู้สึกไปกับเกมมากกว่านี้ แต่ก็อย่างที่บอกนะ ไม่ว่ายังไง 1,800 กว่าบาทก็คุ้มแล้วแหละ ท่านผู้ชมเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ติดหรือเปล่านะในเรื่องที่ลุงแมวพูดมา รู้สึกยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะครับ แล้วก็ Resident Evil ทั้งหมดนะที่ออกมาถ้าเป็น top 5 ของคุณเนี่ย คุณชอบภาคไหนที่สุดนะครับ ก็เรียงกันมาได้สนุกเพลินๆ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะครับ ผมให้เดือนละ 20 บาทเท่านั้น หรือว่าถ้าใครอยาก donate ให้อาหารน้องกระต่ายนะครับ ก็สามารถโอนมาได้ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยเด้อ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะ ยังได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับผม ขอบคุณที่มาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ